วัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 30 นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอยู่ในส่วนที่เป็นจัดการข้อมูลการแจ้งซ่อมนะครับของพนักงานนั่นเอง โอเคครับ เรามาดูที่โปรเจกต์ของเรานะครับ ซึ่ง EP ที่แล้วนะครับ ผมได้สอนการทำตัวที่เป็น Return Data ไว้นะครับ EP นี้เราจะมาทำการจอยข้อมูลให้มันแสดงตัวที่เป็น SID เท่ากับ 1 แล้วก็ EQ_ID ก็คือ equipment นะครับ แล้วก็ build_ID นะครับ มันจะมีการจอยตาราง 3-4 ตารางนะครับ ซึ่งผมได้ทำในโค้ดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ ถ้ามีการให้โค้ดนะครับ โอเค ในส่วนนี้นะครับ เรามาดูที่โปรเจกต์งานของเรานะครับ ในตัวที่เป็น result นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ที่เป็น employee นะครับ ตรงนี้ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ โอเค ผมจะสร้างไฟล์ขึ้นมา 1 ไฟล์นะครับ เดี๋ยวจะไปเอาโค้ดตัวที่เป็น repair.blade.php นะครับ ก็คือไฟล์นี้ ผมจะมาวางตัวที่เป็น repair นะครับ ผมทำการ new ไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างเป็น repair.blade.php นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ enter ไป ในไฟล์นี้นะครับ ผมก็จะเอาโค้ดในส่วนนี้มาไว้นะครับ โอเคครับผม ในโค้ดส่วนนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ประเภทอุปกรณ์นะครับ ชื่ออุปกรณ์หมายเลขเครื่องหรือว่า serial number นะครับ ตามตารางฐานข้อมูลในส่วนที่เป็นตารางที่เป็น repair เลยนะครับ ตารางนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับที่ผมจะทำตัวที่เป็น query นะครับ ผมขอไปเพิ่ม1 field นะครับ ที่เป็น date นะครับ เพราะว่าตอนนี้ในตารางเรามันไม่มี r date นะครับ เพราะว่าในส่วนที่เป็นการแจ้งซ่อมนะครับ วันที่แจ้งซ่อมต้องมีเก็บไว้ด้วยนะครับ ผมต้องทำการ insert ไป1 field นะครับ ตรงนี้ไปที่ structure นะครับ แล้วก็เห็นด้านล่างไหมครับ จะมีคำว่า add 1 นะครับ column นะครับ ตรงนี้แล้วก็กด go นะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า r date นะครับผม r date นะครับผมแล้วก็เป็น date นะครับ เก็บเป็น date แล้วก็กด save ไป มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ r date โอเคตอนนี้เดทเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องทำการเปลี่ยนเป็นวันที่ 14พอเก็บเป็นวันที่ 14 เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูหน้าโปรเจกต์ของเราต่อนะครับ ในส่วนนี้นะครับ มันจะลิงก์ไปที่ employee นะครับ repair แบบนี้ ซึ่ง repair จะอยู่ในเมนูที่เป็นรายการของการแจ้งซ่อมนะครับ เพราะว่าเรายังต้องทำฟอร์มใน EP ต่อไปอยู่ โอเคครับ เราไปที่เมนูที่อยู่ในโฟลเดอร์ layout นะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า sidebar.blade นะครับ ตัวนี้ อ่ะสังเกตนะครับ ตัวรายการแจ้งซ่อมนะครับ ตรงนี้เป็น repair list ให้ลบ list ออกนะครับ ให้เหลือแค่ repair เฉยๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น form นะครับ form_repair แบบนี้นะครับ ด้านล่างเป็น repair เฉยๆนะครับ แล้วก็กด save โอเค ต่อมานะครับ ในส่วนที่เป็น controller นะครับ เราไปดูที่ repair controller ของเรา นี่นะครับ repair controller ของเรานะครับ ที่เป็น return data ไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมปิด return data ไว้นะครับ ตรงนี้ ปิดไว้ก่อนนะครับ ให้มันมา return view นะครับ ตรงนี้ compact data อ่ะ แล้วก็ข้างในนี้นะครับ ใน URL นะครับ view นะครับ เป็น employee นะครับ มี s ด้วยนะครับ employee มี s ตามด้วย repair นะครับ pair ทดสอบนะครับ แล้วก็กด save ไป ตัวตาราง repair นะครับ ลองกด refresh นะครับ อ่ะ ผมเข้าสู่ระบบใหม่ก่อน employee นะครับ แล้วก็มาวาง อ่ะ โอเค ตอนนี้นะครับ เรามาดูที่รายการแจ้งซ่อม เห็นไหมครับ ไอตัวรายการแจ้งซ่อมเนี่ยครับ มันจะลิงก์ไปที่ repair นะครับ แต่ในส่วนที่เป็น repair แบบนี้นะครับ ที่ผมได้ทำการข้อมูลมันออกมานะครับ ตามชื่ออุปกรณ์ตามตาราง แต่จะมีบางข้อมูลที่ยังไม่ออก เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการจอยตารางนะครับ อันนี้มันออกมาจากตาราง repair ตรงๆนะครับ เพราะว่าในส่วนที่เป็น data repair select ตัวนี้ มันก็เลยออกมาแค่ในตารางนั้น ต่อมานะครับไปที่ controller ที่ผมได้ทำโค้ดไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็ด้านล่างครับจะมีตัวที่เป็น repair controller นะครับ เอาแค่ตัวที่เป็น public function index พอนะครับ ตรงนี้ เอามาแค่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาทำการวางที่ทำฟังก์ชันนี้นะครับ โอเค ฟังก์ชัน public index แล้วก็ในส่วนนี้ลบออกให้หมดเลยนะครับ เหลือไว้แค่นี้พอ อ่ะ ผมจะมาอธิบายโค้ดนะครับ ในส่วนที่เป็น public function index นะครับ ในการส่ง request เข้ามา อ่ะ มันจะทำการ query นะครับ query ข้อมูลที่มีจากตาราง repair นะครับ dot star ก็คือการ query ข้อมูลทั้งหมดของตารางนั้น แล้วก็ทำการ query ตัวที่เป็นตาราง user เอาแค่ชื่อนะครับ first name แล้วก็ตาราง user เอาแค่นามสกุลนะครับ ก็คือเป็นการ select by field นั่นเอง by column อ่ะ แล้วก็ในส่วนที่เป็น equipment eq name ก็คือตารางของ equipment เอาแค่ชื่อของอุปกรณ์ แล้วก็ building ก็คือตารางตึก ก็เอาแค่ชื่อนะครับ แล้วก็ s นะครับ ตาราง status s status ก็คือในส่วนที่ผมพาทำไปก่อนหน้านี้ว่าเราจะเซตไว้แค่ 5 status 1 2 3 4 ว่าเป็น waiting เป็นcancel แล้วก็เป็น assign แล้วก็เป็น progress แล้วก็ successfully นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ในส่วนที่เป็น join ตารางนะครับ มันก็จะบอกว่า Join ตาราง user แล้วก็ตามด้วย UID เพราะว่าในตารางแจ้งซ่อมผมเก็บเป็น UID แต่ user เก็บเป็น ID ก็เลยมาเท่ากับ user.id ให้มัน foreign key กับ primary key ให้มันตรงกันนะครับ ต่อมาเราก็มาจอยตาราง equipment เหมือนกันครับ เราก็ต้องมาดูในตาราง repair ก่อนว่าผมตั้งเป็น eq_id แต่ใน repair นะครับใน equipment ตารางหลักเขา มันเป็นคำว่า .id นั่นเอง ตรงนี้ โอเคครับผม แล้วก็ต่อมาในส่วนที่เป็น building เหมือนกัน ผมขออนุญาต ตัวที่เป็น building นะครับ ตรงนี้ มันก็จะมีตัวที่เป็น status แล้วก็ order by ด้วย repair ID นะครับ แล้วก็เรียงลำดับเป็น DESC ก็คือมากไปหาน้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับในการตรวจสอบตัวที่เป็น search นะครับ ว่าถ้ามีการค้นหาเข้ามาให้มา where ตรงที่ like ตัวนี้ แล้วก็ทำการ data เรียกใช้ตัวแปร query ที่อยู่ด้านบน แล้วก็มาทำการ paginate 10 แล้วก็ return view นะครับ ตรงนี้ อ่ะ ในเมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เรามาลองเซฟ อ่ะ ผมจะทำการ refresh หน้าระบบนะครับ ตัวนี้ผมกด refresh ไปหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่เป็นตรงนี้นะครับ มันจะมีบอกว่าประเภทนะครับ ตัวที่เป็นโปรเจคเตอร์ชื่ออุปกรณ์ แล้วก็หมายเลข serial number แล้วก็ผู้แจ้งซ่อมนะครับ devtai ตรงนี้ devtai 410 วัยวุฒิอ่ะ เรามาดูว่าตัวที่เป็นผู้แจ้งซ่อมตรงนี้ครับ ซึ่งในฐานข้อมูลที่ผมได้ทำการที่เป็น เขาเรียกว่า mock data ก็คือเป็นการจำลองไว้ก่อน UID เป็น 1 ซึ่งไอคนที่ล็อกอินเข้ามาเนี่ยครับ มันเป็น 3 ถ้าเราดูตามตารางที่เป็น user ตรงนี้พนักงานพนักงานเป็น ID ที่ 4 อ่ะ ขออภัยครับ เป็น ID ที่ 4 ในส่วนนี้เราต้องทำการ mock data ให้ตรงกับตารางก่อน เดี๋ยว EP ต่อไปเป็นการเพิ่มฟอร์ม เดี๋ยวมันจะลิงก์ตาม ID ที่ล็อกอินเข้ามาเอง อ่ะ อันนี้เป็น 4 ก่อนครับผม แล้วก็ในการเก็บ technician กับตัว technician ID นี้ อันนี้จะเป็นค่า nullable คือค่าว่างไว้นะครับ ให้เก็บเป็น nullable ไว้ โอเค เรามาดูนะครับ ตัวที่เป็น none ตัวนี้ head ID กับ technician นะครับ ให้ทุกคนนะครับ มันจะมีปุ่มเป็นเครื่องหมายดินสอนะครับ ให้เปลี่ยนตัวที่เป็น nullable ไว้ก่อน เพราะว่าในส่วนที่เป็น เราจะทำการบันทึกแต่ยังไม่ได้อัปเดตตัวที่เป็น head ID เพราะเป็นหัวหน้า แล้วก็ technician คือการเป็นมอบช่างนั่นเอง เราต้องทำเป็น null ไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ก็จะได้เป็นตรงนี้ให้มันออกไป ให้มันเป็นแค่นี้ก่อน แล้วก็ต่อมานะครับ ในส่วนที่เป็นตัว search นะครับ เราลองกด search ดูนะครับ projector นะครับ ผมลองกด search ดูถ้าผมกด search มั่วๆไปนะครับข้อมูลไม่มา กด search แค่ projector เห็นไหมครับ สถานะ 1 ก็คือ waiting สถานะมาจากไหน ต้องมาดูจากตาราง status เป็นหลัก เราเซตไว้แค่ตาราง 4 5 สถานะแค่นี้เองนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนที่เป็นrepair เนี่ยครับ เรามาดูก่อนว่าตัวเมนูทำไม เวลาเราคลิกรายการแจ้งซ่อม ตัวคำว่าแจ้งซ่อมนี้ต้องขึ้นมาด้วย เรามาดูตรงที่ sidebar blade นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ form repair เราเปลี่ยนเป็นคำว่า form repair ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า form repair ส่วนอันนี้เป็น repair list ก็ต้องเปลี่ยนเป็น repair เฉยๆ เพื่อให้มันหาตัวที่เป็น active ให้เจอก่อน เห็นไหมครับ พอกด active ตัวนี้ โอเค อ่ะ ตรงแล้วนะครับ ผู้แจ้งซ่อมเป็นพนักงานพนักงาน โอเค แล้วก็พอเรามากดรายการแจ้งซ่อมก็จะมาหน้านี้ แล้วก็ต่อมาในการแจ้งซ่อมนะครับ ตรงนี้มันก็จะลิงก์ไปที่ URL ที่ form_repair นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ ผมจะมาทำการสร้างตัวฟอร์มแจ้งซ่อมใบแจ้งซ่อมนั่นเอง โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ